การเวลาไม่คอยท่าลมหายใจนี่มันจะหยุดลงเมื่อใดก็รู้ไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวไว้เสมอพระพุเทธเจ้าทรงสั่งสอนพุทธบริษัททั้งหลายเพื่อไม่ให้ประมาท ถ้าบุคคลประมาทไม่สำรวมจิตของตนปล่อยให้จิตนั้นไปผูกพันอยู่กับโลกต่างๆที่อาศัยอยู่เนี่ยมันก็พ้นทุกข์ไปไม่ได้เ <c oughs> พราะว่าเรามาอาศัยอยู่ในโลกแห่งความไม่เที่ยง สภาวะที่ไม่เที่ยงมันก็กระทบกระทั่งกับดวงขิตนี่อยู่เสมอทำให้เกิดความรู้สึกไม่ปกติบางทีก็กระทบอย่างแรงบางคนอดทนไม่ไหวถึงกับร้องไห้เศร้าโศกเสียใจหมนี้มันก็ปรากฏอยู่ ทุกคนต้องได้สัมผัสกับความไม่เที่ยงของร่างกายกายออกไปก็ดีก็ย่อมได้สัมผัสกับของไม่เที่ยงเหล่านี้อยู่เรื่อยไปเลยจนกว่ามันจะได้จากโลกนี้ไปอา้าถ้าจากโลกนี้ไป เมื่อยังละอุปทา,านไม่ได้โดยเด็ดขาดแม้ไปเกิดอยู่ในโลกได้ก็ไปสัมผัสกับความไม่เที่ยงอยู่นั่นเอง <c oughs> จะไปเกิดบนสวรรค์ก็เหมือนกันพรหมวันโลกนั่นก็ยังไม่เที่ยงอยู่พอหมดบุญวาสนาลงแล้วก็เคลื่อนที่ จุดติจากที่นั้นไปหาที่ทเกิดใหม่เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงแนะนำสั่งสอนให้พุทธบริษัทภาวนาพิจารณาให้เห็นความไม่ยั่งยืนแห่งโลกสันิวาตอันนี้ไม่เป็นสิ่งที่ไม่สมควรที่จะไปยึดไปถือไปห่วงใยอะไร ควรสอนใจของตนให้รู้เท่าตามเป็นจริงแล้วสงบใจอยู่ไม่ปล่อยใจให้ไปเกาะไปคล้องกับสิ่งที่น่ารักน่าพอใจต่างๆในโลกไอจิตที่มันไปสำคัญว่าสิ่งนั้นน่ารักสิ่งนี้น่าชังอันนั้นเรียกว่าเป็นจิตที่ยังไม่รู้ ยังไม่รู้ความจริงของสิ่งนั้นๆตามเป็นจริงจึงได้หลงรักหลงชังถ้าท่านผู้ใดเป็นผู้มาเจริญปัญญาพิจารณาเห็นแจ้งตามเป็นจริงแล้วก็หายหลงเลยไม่ได้หลงรักไม่ได้หลงชังเลยก็เพราะว่าสิ่งเหล่านั้น ทั้งไม่เที่ยงด้วยทั้งไม่ใช่ตัวตนไม่อยู่ในบงับงคับบัญชาของผู้ใดเลย <c oughs> แล้วอย่างนี้นะยังจะไปเมารักเมาชังอยู่มันจะสมควรหรือธรรมดาผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านก็ย่อมสอนใจตัวเองไปอย่างนี้แหละแต่ก็ไม่ใช่ว่า มันจะละความรักความชังอันนั้นได้เด็ดขาดไปทันทีเลยมันก็ต้องพยายามสอนใจนี่ให้บรรเทาไปทีละน้อยละน้อยไปอันความรักอย่างที่เคยแสดงมาแล้วนั่นเนี่ยมันประกอบไปด้วยทุกข์ด้วยโทษ เป็นบาปเป็นกรรมก็มีรักเฉยๆไม่ถึงกับเป็นบาปแต่มันเป็นเครื่องทวงจิตใจนี่ให้คล่องอยู่ในโลกทั้งสามนี่โลกใดโลกหนึ่งอย่างนี้ก็มีกดความรักนะี่มันก็มีหลายขั้นตอนอย่างนี้แหละไม่ใช่มีขั้นตอนเดียวันั้นให้เข้าใจกัน ในเมื่อเรายัางละความรักขั้นละเอียดยังไม่ได้ก็ต้องเพียรพยายามละความรักขั้นหยาบนั้นให้ได้เช่นอย่างผู้ครองเรือนอย่างนี้ความรักอันใดมันเป็นบาปเป็นโทษเช่นไปรักเมียคนอื่นผัวคนอื่นอย่างนี้นั่นเป็นบาปเป็นโทษ ก็ต้องสอนใจตัวเองให้ละความรักอย่างนั้นเสียมารักอยู่แต่ในผัวและเมียซึ่งได้แต่งงานกันตามประเพณีโดยถูกต้องแล้วเท่านี้มันก็ไม่ได้เกิดบาปเกิดโทษอะไรเพียงแต่ว่ามันไม่พ้นจากความเกิดแก่เจ็บตายเท่านั้นแหละ ถ้ายังละไม่ได้โดยเด็ดขาด <c oughs> ถ้าเป็นนักบวชอย่างนี้ก็เพียรพยายามภาวนาเจริญสมถะให้มันได้ถ้าเจริญสมถะทำใจให้สงบลงเป็นหนึ่งไม่ได้อย่างนี้ก็ทำให้จิตใจฟุ้งซ่าน คิดส่งสายไปยึดมั่นอยู่ในรูปเสียงที่ตนรักใครพอใจ <c oughs> อยู่เช่นนั้นมันก็ทำให้พรหมจัรย์ไม่บริสุทธิ์ได้ด่างร้อยไปต้องให้เข้าใจ <c oughs> เราต้องพยายาม ถอนสัญญาอารมณ์เหล่านั้นออกจากดวงจิดให้ได้อย่าพอใจในสัญญาอารมณ์เหล่านั้นที่มันจะถอนได้กเพราะทวนกระแสจิตกลับเข้ามาภายในปัจจุบันนี้ไม่ส่งใจออกไปข้างนอกนั่นแหละมันก็จะถอนสัญญาอารมณ์เหล่านั้นได้ก็มันไม่ใช่เป็นสิ่งเหลือวิสัย ถ้าผู้ไม่ประมาทลงมือฝึกเข้าไปอย่างที่ว่านี้นะตอนฝึกทีแรกมันก็ลำบากเหมือนกันแหละอึดอัดวุ่นวายในหัวใจเพราะว่า <c oughs> <c oughs> จิตนี่มันเคยไปผูกพันอยู่กับอารมณ์เหล่านั้นมาโดยลำดับอย่างนี้นะ แล้วเราจะมาสก,กัดกั้นมันไม่ให้มันส่งกระแสไปผูกพันเช่นนี้นะมันก็ต้องอึอดอัดดิ้นรนนะสำหรับผู้จะ่ม่เห็นโทษแทงความยึดถืออย่างว่านั้นแล้วมันก็สู้กันแหละอดทนนะอดกัน้นไม่ไม่ไหลไปตามกระแสจิตอันนั้นต่อไป <c oughs> เมื่อสู้กันไปไม่ท้อไม่ถอยไอ้กีเลเราเนั้ยมันก็อ่อนกําลังลงมาน mm ั่นองเมื่อมันอ่อนกําลังลงแล้วมันความดิ้นรนของจิตใจมันก็อ่อนลงอ่อนลงในที่สุดมันก็ยุติลงได้ก็เข้าถึงความสงบได้นี่เรียกว่า เราเพียรพยายามละความรักสำหรับบรรทชิดอันนี้นะ <c oughs> สำหรับเครือหัดนั้นแล้วมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง <c oughs> เพราะว่ามันยังคุกคีอยกับความรักความใคร่แต่ต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามศีลตามธรรมเท่านั้นมันก็ไม่ถึงกับเป็นบาป นำไปสู่นำไปสู่นรกอบายภูมิดังนั้นนะเราควรเข้าใจกันใครมีหน้าที่อย่างไรก็ปฏิบัติไปตามเทศตามภูมิของตน <c oughs> ให้มันสมบูรณ์ให้ได้อย่างนี้แล้วมันก็การนับถือพระพุทธศาสนา ก็นับว่าเป็นผลอันดีได้รับผลเป็นที่น่าพอใจแต่คนส่วนมากนะ่เลยถือว่าความรักความชังนี่เป็นเรื่องธรรมดาไปเราไม่ไม่ถือว่ามันมีโทษมีภัยอย่างนี้ก็มี เมื่อไปถืออย่างนั้นแล้วมันก็ไม่ได้คิดจะละจะถอนมันเลยไม่ได้พยายามว่าจะละมันพอพอถือเป็นเรื่องธรรมดาเนยะ่ยพระพุทธเจ้าไม่ได้ทรงสอนให้พุทธบริษัทถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาทรงอุมปมาอุปมาความรักความชังนี่ ไวมากมายกายกองความรักนี่มันเป็นเรื่องที่ต้องได้แย่งชิงกันรักอะไรก็ช่างเลยรักเงินรักทองรักทำการค้าการขายเพราะมันคนจำนวนมาก มันก็ต้องแข่งกันแย่งชิงกันหมเนีรักผัวรักเมียก็เหมือนกันออบางทีชายสองคนไปรักหญิงคนเดียวกันหรือว่าชายหลายคนไปรักหญิงคนเดียวกันอย่างนี้ถ้าหากว่าต่างคนต่างไม่เปิดโอกาสให้แกกกันและกันเลยอย่างนี้มันก็ต้องได้ ข้าหันกันลงไปต้องได้เบียดเบียนกันทำลายล้างผลาญชีวิตของกันและกันใครดีก็ใครอยู่ใครไม่ดีก็ไปนี่โทษแห่งความรักเพราะองค์เจ้าทรงอุปมาเหมือนอย่างซากศพที่ตายแล้วซากศพของสัตว์หรือมนุษย์ก็ตามเนี่ยที่ตายแล้วหากทิ้งอยู่บนดินเนี่ย บรรดาสพรพสัตวที่ชอบของโสโครกเหล่านี้เช่นสุนัขริ้งจอกสุนัขบ้านก็ดีพวกแร้งพวกกาหมูนี่มันก็รุมกันแย่งกันกินอยู่ไงนเนี่ยตัวไหนมีกำลังมากกว่าตัวนั้นก็ได้กินมากกว่าแล้วก็เบียดเบียนตัวมีกำลังน้อยกว่า ตัวที่มีกำลังน้อยกวัวนั้นกลัวจะได้กินนี่ก็เจ็บตัวมากมายเพื่อนจิกเพื่อนทำลายเอาอย่างนี้แหละหาความสบายไม่ได้เลย <c oughs> มีแต่ยื้อแย่งกันอยู่นั่นเบียดเบียนกันอยู่อย่างนั้นนี่อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นเลยมนุษย์เราเนี่ยถ้าหากว่า ม่มีคุณธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ในใจแล้วมันก็ไม่แปลกจากสัตว์ปีระฉานเท่าไหร่นักไอ้พูดถึงความรักความชังมูนี้นะมันพอๆอกันเลยนะก็ก็คงทราบกันดีอยู่นี้ไอ้พวกไม่มีศีลไม่มีธรรมอยู่ในใจแล้วมันก็แย่งชิงกันอยู่อย่างนั้น ฆากันตายอยู่อย่างนั้นไม่ถึงตายก็เลยว่าคางเหลืองไปนั่นแหละมันเบียดเบียนกัน <c oughs> แล้วอย่างนี้เนี่ยมันจะไม่พอๆกันหรือก,กระพวกเจริญทางขวางเหล่านั้นนะ <c oughs> แต่ถ้าหากว่ามนุษย์เรานะมีมนุษยธรรมอยู่ในใจอย่างนี้แล้วก็ ได้เชื่อว่าอยู่เหนือสัตว์เหล่านั้นจริงนะมนุษยธรรมนี่ก็ได้แก่ความเอื้อเฟื้อเกื้อกูลซึ่งกันและกันรู้จักให้อภัยต่อกันและกันไม่คิดเบียดเบียนซึ่งกันและกันมีความเมตตาคือความรักใคร่ปรารถนาให้ซึ่งกันและกันเป็นสุข ทุกท่วนหน้าไปนี่เรียกว่ามนุษยธรรมธรรมของมนุษย์่ะถ้าหมู่มนุษย์มีคุณธรรมเหล่านี้อยู่ในใจกันเป็นจำนวนมากแล้วมันก็ไม่ได้เบียดเบียนกันนะมันก็บรรเทาความโลภความโกรธความหลงหลงได้เพราะว่าอันบุคคลผู้ที่ สั่งสมความโลภให้หนาแน่นขึ้นในใจแล้วอย่างนี้นะจะไม่เบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นไม่มีในโลกไอ้ที่ผู้ที่เบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นอยู่ในโลกอันนี้นะอาศัยความโลภความโกรธความหลงนี่นะเป็นมูลเหตุเป็นอย่างนั้นดังนั้นนะพระพุทธเจ้าจึงได้ทรงสอนพุทธบริษัทโดยปริยาย ต่างๆเพื่อจะให้มองเห็นชีวิตอันนี้เป็นของไม่เที่ยงไม่ยังยืนมีเกิดแล้วก็แปรพวนแจกดับไปไม่มีสาระแก่นสารอะไรแล้วเมื่อเวลายังเป็นอยู่นี่ก็ยังประกอบไปด้วยความทุกข์นานาประการถ้าเมื่อมามองดูสังขารร่างกายอันนี้ เห็นเป็นสภาพไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอยู่เสมอเสมออย่างว่านี่นะมันก็วันเทาความโลภโกรธหลงลงได้จริงๆก็จะไม่เบียดเบียนใครเพราะว่ามองดูคนอื่นก็ดีสัตว์อื่นก็ดีมันก็ไม่เที่ยงเหมือนก,นกันกับร่างกายที่ทนอาศัยอยู่นี่ถึงว่าไม่ไปทำรายมันมันก็แปรปวนแตกดับไปเองมันอยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องไปทำลายล้างผลาญซึ่งกันและกันให้เป็นกรรมเป็นเวรติดตัวไปเนี่ยผู้มาพิจารณาเห็นเหตุเห็น,หนปัจจัยของนามของรูปอันเนี้ยว่ามันเป็นมาด้วยบุญกรรมบาปกรรมที่แต่ละบุคคลทำเอามาแต่ก่อนมันตามมาตกแต่งให้ อันบุญกรรมบาปกรรมที่มันนำมาแต่งร่างกายสังขารน,นี่ให้มันก็ไม่เที่ยงมายังยืนนี่เมื่อเมื่อสิ่งเหล่านั้นไม่ยังยืนแล้วร่างกายนี่มันจะยั่งยืนมาแต่ไหนเพราะว่าเพราะว่าร่างกายอันนี้มันเป็นอยู่ด้วยบุญกรรมบาปกรรมที่นำมาตกแต่งให้ไม่ใช่ว่ามันมาตกแต่งให้แล้วมันดับไปเลยไม่ใช่ บุญกรรมที่ทํามาแต่ก่อนมันมาตกแต่งร่างกายนี้ให้แล้วมันก็รักษาอีกด้วยเมือนก็รักษาไปไม่ให้มันแตกไปทําลายไปก่อนแต่ทีนี้บุญกรรมบาปกรรมเหล่านั้นมันมีขอบเขตจํากัดเมื่อมันรักษารูปร่างกายอันนี้ไปนานไปนานไปมันจวนจะหมดลงมันก็อ่อนกําลังลงแหละกําลังของบุญของบาปนั้น มันจะรักษาร่างกายนี้ให้แข็งแรงเหมือนแต่เดิมไม่ได้แล้วที่เราเรียกกันว่าชราความแก่นั่นก็เพราะว่าบุญกรรมเหล่านั้นมันเบาบางลงไปแล้วมันอ่อนกำลังลงแล้วร่างกายนี้มันจึงได้สุดโทมลงไปถ้าร่างกายนี่นะต้องอาศัยแต่เฉพาะอาหารนี่หล่อเลี้ยงไว้แล้ว มันก็มีกำลังเข้มแข็งตลอดไปเลยอย่างนี้แล้วอาใครๆก็ย่อมรับประทานอาหารเหมือนกันหมดถ้าเะฉนนั้นร่างกายนี่มันก็ต้องแข็งแรงเรื่อยมาสิมันก็จะไม่ทำรุดชุดโทมแหละถ้าอาศัยแต่อาหารหล่อเลี้ยงอย่างเดียวนะไม่อาศัยบุญกรรมบาปกรรมลองสังเกตดูอ่ะนี่แสดงว่า อาศัยทั้งบุญกรรมบาปกรรมด้วยอาศัยอาหารในปัจจุบันนี้ด้วยรอเลี้ยงร่างกายอันนี้มาโดยลำดับเหมือนก็จึงมาเป็นมาอยู่ได้ปันนี้ทีนี้เมื่อบุญเก่ากรรมเก่าน,นั้นะมันล่อยหลอลงไปแล้วอย่างนี้นะอาหารก็ช่วยไม่ได้บนันี้นั่นนะอาหารก็รับประทานไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนแต่ยัง หนุ่มแน่นเหมือนแต่เมื่อบุญกุศลยังบริบูรณ์อยู่เหมือนเมื่อบุญเก่ามันยังมีกำลังอยู่นะั่นรับประทานอาหารก็ได้มากนอนก็หลับดีอย่างนี้แหละพอบุญเก่านี่มันล่อยหลอลงไปแล้วบัดน,นี้รับประทานอาหารก็น้อยลงน้อยลงรสชาติของอาหารก็ไม่อร่อยทราบซึ้งเหมือนแต่ยังหนุ่ม รสอาหารก็หมดไปหมดไปผู้ใดเป็นคนแก่มันทักรู้เองแหละรู้เองก็อย่างนี้แหละการภาวนาการพิจารณาก็ต้องพิจารณาไปตามสภาพความเป็นจริงของร่างกายสังขารนี่พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้พิจารณานอกเหนือจากสภาพความเป็นจริงหรอกความจริงนะ ทรงสอนให้พิจารณาถึงความจริงของร่างกายอันนี้นะมันเป็นอย่างไรมันเป็นไปอย่างไรมันมีเหตุปัจจัยเป็นมาอย่างไรก็ให้รู้ตามเป็นจริงอย่างนั้นไปเมื่อเมื่อรู้ตามเป็นจริงอย่างนั้นไปแล้วมันจะเกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายขึ้นมามเป็นอย่างนั้นทําไมจึงเบื่อหน่าย ก็เบื่อหน่ายในความไม่เที่ยงนี่สิเพราะว่าจิตใจที่มาใส่อยู่ในร่างกายนี่ก็มุ่งหวังอยากจะให้ร่างกายนี้เที่ยงยั่งยืนไปตลอดการนาน,นุ่นไม่ต้องการให้ร่างกายสุดโทมแตกดับไปแม้แต่น้อยเดียวไม่ต้องการเลยนี่ความประสงค์ของดวงจิตมีอย่างนี้แล้ววันนี้มันเป็นไปตามใจหวังหรือไม่ ไม่ได้เป็นไปตามใจหวังเลยอยู่นานปีนานเดือนมาแล้วก็มันก็แสดงอาการสำรุดสุดทรมให้รู้สึกไปเรื่อยๆไปอย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแนหะถ้าอยู่นานไปเท่าไรยิ่งได้เสวยทุกขเวทนาอันเกิดจากความสำรุดสุดทรมของร่างกายนี่ไปเท่านั้นแหละบางคนถึงกับแช่งตัวเอง ว่าโอ้กรรมานานตายแท้เพราะว่าทำไมอยู่นานเหลือเกินทนทุกข์ลำบากยากเย็นเหลือเกินจริงนะบางคนนะเมื่ออายุมากเข้าไปแล้วโรคภัยกระเบียดเบียนก็ระนัง้งทั้งความชราครอบงำเข้าไปจะตายก็ไม่ตายจะมีกำลังแข็งแรงขึ้นก็ไม่มี เช่นนี้มันก็ได้เวเสเวยทุกขเวทนาอยู่อย่างนั้นสเสวยทุกขเวทนาอยู่นั้นเพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีคุณธรรมอยู่ในใจมันถึงลงทุนสาบแช่งตัวเองไปก็มีเป็นอย่างนั้นเพราะว่าทุกคนมันจึงต้องภาวนานะจึงจะพิจารณาให้ ให้เห็นความจริงของร่างกายสังขารนี่พร้อมทั้งเหตุทั้งปัจจัยอย่างที่ว่ามานี่แหละเมื่อเห็นตามเป็นจริงนี้แล้วผู้นั้นก็จะไม่สาบแช่งตัวเองเลยถ้าว่าตอนอยู่ไปนานแต่ร่างกายนี่มันทุดโทรมไปก็เป็นตะบุญตะกรรมที่ทนทำมาแต่ก่อนนู่นแหละมันมาอำนวยผลให้ ตนทำอย่างไรมามันก็อำนวยผลให้อย่างนั้นเราจะไปแต่งให้มันดีตามความประสงค์ของจิตใจไปได้ยังไงอะถ้าถ้าต้องการอยากให้มันมีร่างกายอันนี้ยั่งยืนนานไปจนตลอดเท่าแก่ชราก็ให้มีกำลังเลี่ยวแรงดี อย่างนี้นี่ก็จะไปเบียดเบียนบุคคลอื่นสัตว์อื่นเนะในชาตินี้แหละผู้ใดรู้ตัวอย่างว่านี้แล้วรู้ว่าตนนั้นยังละกิเลสไม่หมดยังจะต้องท่องเที่ยวไปในสงสารอยู่เช่นนี้นี่ต่อพยายามเว้นจากการเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นให้เขาได้รับความเจ็บปวด หรือว่าลำบากทนทุกขทรมานต่างๆมวนี้นะก็เว้นเลยไม่เบียดเบียนใครเลยเจริญเมตตากรุณาปาสนาให้ตัวเองและบุคคลอื่นสัตว์อื่นเป็นสุขทั่วหน้ากันทุกวันทุกคืนไปแล้วคมเวนอันใดคมชั่วอันใดที่ตัวได้ลุ่มหลงทำมาแต่ก่อนได้เคยเบียดเบียนผู้อื่นและสัตว์อื่นมา อธิษฐานใจละเว้นเสียเราจากไม่ทำเช่นนั้นต่อไปอีกด้วยความสัตย์ความจริงอันนี้ก็ขอให้กรรมชั่วเวนชั่วทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ลุ่มหลงทำมาก็จงลดน้อยถอยเบาวางออกไปจากจิตใจของข้าพเจ้านี้เราไหวพระภาวนาแล้วก็อธิษฐาน ใจละเว้นกรรมชั่วทั้งหลายที่ตนลุ่มหลงทำมานั้นเสมอเส,สมอไปเราอย่างนี้กรรมชั่วที่ลุ่มหลงทำมานั้นมันก็จะตั้งอยู่ไม่ได้ในจิตใจนี่นะเพราะใจไม่ชอบมันแล้วเบื่อมันแล้วเมื่อใจไม่ยึดไม่ถือเอามันไ้แล้วมันก็มันก็บวบางไปหมดไปหมด,ไป,หมดไปเท่านั้นเองนะ พราะว่าทำทั้งหลายที่เป็นบุญเป็นบาปมีใจเป็นใหญ่สำเร็จแล้วด้วยใจเมื่อใจไม่ยึดถือเอาสิ่งใดแล้วสิ่งนั้นก็หมดไปเมื่อใจมันมั่นอยู่ในสิ่งใดสิ่งนั้นก็ยังอยู่อย่างนี้แหละก็เมื่อเราเห็นคุณแห่งบุญแห่งกุศลว่าจากอํานวยผลให้เป็นสุขไปตลอดถึงพระนิพพานก็อาศัยบุญนี่แหละอย่างนี้ รู้ชัดด้วยปัญญาอย่างนี้แล้วมันก็ทําความพอใจในบุญในกุศลเรื่อยไปไม่พอใจในบาปอย่างนี้้วบาปมันก็เบาบางไปแหละวบบนี้นะนเนี่ยที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนให้พาเพียนพยายามละบาปแล้วบําเพ็ญบุญให้เจริญงอกงามขึ้นในตนของตนให้ได้อย่างนี้ ก็ต้องอาศัยภาวนานี่เองนะขอให้เข้าใจใครไม่ภาวนาแล้วลักบาปบำเพ็ญบุญให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไม่ได้เลยลำพังแต่ให้ทานรักษาศินเฉยๆอย่างนี้ก็ไม่สามารถที่จะทําบุญกุศลขั้นสูงให้เจริญขึ้นไปได้ก็ได้แต่บุญกุศลขั้นต่ำเท่านั้นเอง แล้วกีเลศก็ยังไม่เบาบางออกไปจากกิจใจเท่าไรนักนั่นเลยเพราะฉะนั้นเมื่อผู้ใดได้ยินได้ฟังเหตุผลในคำสอนของพระพุทธเจ้าดังแสดงให้ฟังมานี่แล้วก็ให้พึ่งพากันตั้งอกตั้งใจอนอกจากการให้ทานรักษาศีลแล้วก็ให้ตั้งใจพอใจในการไหว้พระ สวดมนต์นั่งสมาธิภาวนาฝึกใจที่ยังไม่สงบให้สงบลงไปฝึกใจที่สงบอยู่แล้วให้เกิดปัญญาให้คิดค้นพิจารณาเหตุปัจจัยของชีวิตให้เห็นแจ้งตามเป็นจริงดังบรรยายให้ฟังมาโดยลำดับนั้นแหละและให้รู้ชัดว่าเหตุปัจจัยของชีวิตเหล่านี้ไม่เที่ยงเมื่อมันหมดเขตเข้ามาแล้วมันกระดับไป เมื่อเหตุปัจจัยนี้ดับไปชีวิตก็ตั้งอยู่ไม่ได้ก็ต้องแตกดับทำลายไปเราก็ทำความรู้เท่าในใจไว้อย่างนี้แล้วก็สะสมบุญกุศลคุณพระตะนากลาไว้ในใจเอาเป็นที่พึ่งอย่างมั่นคงไว้ในใจของตนเช่นนี้แล้วก็นับว่าไม่เสียทีที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ในชาตินี้ไม่ได้ทำชีวิตให้เป็นหมัน ทำชีวิตให้มีที่พึ่งอันประเสริฐอยู่ในใจดังแสดงมา